เฮ้ยทำไมวันนี้ผมเห็นคุณชยันมาบ่อยมากเลย
อ่ะพวกเขาเป็นนายทุนหนังของพวกเราไงพี่
คุณชยันเป็นนายชยันเวิร์คพอยท์เป็นนายทุนหนัง
เอาเอ้ยเคย
ซี อี โอ หนังนี่แหละ
ไม่ใช่
นายทุนนายทุนนาย
แก้วบอกเขาเตือนน้องๆว่าเวลาเล่นตั้งใจอบรมได้เลยพี่วันนี้อบรมได้เลยอยากให้พวกผมปรับปรุงการแสดงอะไรทำอะไรเพิ่มเติมอะไรนะพี่บอกได้เลยวันนี้
บอกได้เลยนะครับนายทุน
เดี๋ยวก่อนพี่ก่อนพี่ให้ผมพวกผมปรับปรุงอ่ะผมบอกให้พี่ปรับปรุงเรื่องแอร์อะไรให้พวกผม
กูไม่น่าเข้ามาเลย
เนี่ยแล้วเหมือนวันนี้พี่มาเหมือนพี่เปิดนำนำมาให้พี่มาอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่มาเย็นเจี๊ยบเลยเป็นไรอ่ะ
เวลาแล้วเย็นเลยครับครับครับโอเคขอบคุณมากพี่
ขอบคุณนะครับนายทุน
ใจกว้างมาก
ทำไม
ใจกว้างเรื่องอะไร
ยอดนี่ล่าสุดจะจัดคอนเสิร์ตเดี๋ยวให้ผมได้ทุนมาแปดหมื่นแล้ว
โอ้โหคอนเสิร์ตบ้า
อยากคอนเสิร์ตอะไรมึงเนี่ย
ถูกจังเลย
ไอ้ที่บอกว่าจะทำหนังนะมันเป็นแบบหนังแนวไหนหนังบู๊หรือว่าหนังรัก
หนังไก่ทอดไงพี่จะบ้าหรือไงพี่คือมุกตลกเออ
พี่พักหลังเช็คเช็คมุกบริษัทอะไรมั้งนะ นี่พี่พี่นุ้ยจะทำหนังนะ
เขาจะทำหนังแต่ว่าเรื่องหนังเนี่ยตัวแสดงหรืออะไรพี่จะไม่ยุ่งกับตั๊กเลยแต่พี่ขอแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ให้น้องไว้ละกัน
แต่ผมขอร้องนำจะได้ป่ะฮะ
งั้น
แยกเขาร้องสิ
ถ้าร้องนำเองไปหาคนแต่งใหม่แล้วกัน
เขาอุตส่าห์เสนอ
กูกูแต่งให้มึงร้องให้ตรงจังหวะไม่ได้กูไม่เก่ง
ยอมยอมยอม
พล็อตเรื่องมียัง
นี่มี
พล็อตเรื่อง
มีพล็อตยัง
ยังไม่มีเลยครับน้อง
ผมมีมาเสนอ
เออ
feel แบบว่า
feel ไงวะ
เมียแบบบ่นผัวผัวเครียดอะแต่พูดอะไรไม่ได้เมียแบบเอาแต่ใจอะคือเห็นแก่ตัวแบบผัวขอเงินเท่าไหร่ก็ไม่ให้แต่ผัวหาเงินได้เยอะนะอ่ะผัวจะเมานู่นนี่นั่นก็บนจะนู่นนี่นั่นก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไอ้แจ๊ดมันไม่ใช่หนังนะที่พูดมาเนี่ยปมชีวิตเองล้วนๆเลยนะพี่ว่าพักกองไหมแล้วไประบายอารมณ์ดีกว่าไหมเอาไหม
พี่จะออกไปไหนกันล่ะคะ
เฮ้ย
หนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo ดี แซด Edition พร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power มีระบบ ไอ อาร์ หัวฉีดอัจฉริยะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มาพร้อมโหมด Power เพิ่มการตอบสนองเครื่องยนต์ที่ดี มีโหมด Eco เพิ่มความประหยัดมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะพี่
โอ้โห ทั้งขับประหยัดเครื่องยนต์ก็ดีเจ๋งเลยนะครับน้องเมจ๋า
แค่นั้นยังไม่พอนะคะพี่ รถคันนี้มากับช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension ขับสนุกเกาะถนน ทั้งนิ่ง ทั้งหนึบ ทั้งแน่น ใกล้ไกลไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ส่วนของแต่งก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ตามสไตล์ลูกค้าเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น รถแต่งคันนี้เป็นตัวอย่างการแต่งรถของโชว์รูมของเรา ถ้าพี่สนใจแต่งรถสไตล์ไหนสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยค่ะ
โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ยรถก็แรงของแต่งก็เพียบนี่เลยรายการน้องจัด Hilux Revo D Z Edition เนี่ยให้พี่หนึ่งคันเลยนะเดี๋ยวพี่นะจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวหน่อยครับ
โอ้จัดไปเลยค่ะพี่ตั๊กเอาไปเลยสิบคันไม่พอค่ะเอาไปยี่สิบคันไปเลยค่ะ
ผ่อนกระจายเลย ดีครับดีครับดีจัดมาจัดมา
เนี่ยจะทำหนังอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ขัดนะแต่ว่ามันต้องการแบบ acting ท่าทางการแสดงแบบจริงจังพี่หนุ่ย
พวกเราก็เอาได้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
กันบ้างนะ
ไม่ได้
เฮ้ยแต่ผมเองก็เล่นหนังมาเยอะนะคุณ
เข้าใจว่า
ตาละแป๊บอะเห็นป่ะสีดราม่าก็มี
เมื่อเอาเรื่องอื่นมาคุยผมบ้างเถอะ
อะไรนะไอ้ล่าสุดไปเล่นอะไรน้ำตากามโลกอะไร
กามเทพ น้ำตากามเทพ
ผ่านหนังผ่านอะไรมาหมดพี่นุ้ยยิ่งโหช่วงนี้ก็เล่นหนังเยอะพี่ไม่ต้องมาเป็นห่วงอะไรกันหรอก
ไอพี่ก็จะทำหนังแผ่นมาเยอะนี่เสือแผ่นเนี่ยพี่ก็จะไปทำเสือแผ่นละ อาตมาฟ้าผ่าที่พี่ก็ไปล้อเป็นอาตมาฟ้าเหลือง
เอาอย่างอย่างเสือแผ่นทำไง
โอ้ยมันบอกตอนนี้ได้ไงอะเพราะเรื่องของใครของมัน
แล้วพี่ทำได้อีเจตายแล้ว
ทำแทนไง
ทำแทนทำแทน
พี่เอาพี่เอาผมไปไปไปล้อด้วยก็ได้ผมบอกพี่พจน์ให้หลวงพี่แจ๊สสี่หมา
สี่จี ไอเวนหน้าเซเว่น
คือจะบอกว่านี่คือ acting coach ที่ตอนนี้ตามบริษัทหนังแย่งตัวนะครับผมดีลมาให้คุณแล้ว
คือจะมาสอนการแสดงพวกเรา
ต้องมีการแสดงที่ดีครับผม
เอ้ยจะมาสอนจระเข้ว่ายน้ำหรือเปล่าพี่
ไหนจระเข้ ไหนจระ
นิ้วกูนี่ไง มึงนี่หัวไวด้วยมึง
ใจฟ้าคุณไม่เคยเจอเขาผมพูดเลยและผมก็ไม่เคยร่วมงานกับเขา
แต่พามาได้
แต่ผมโทรคุยเขาได้
ไปไปไปพามาไป
พร้อมไหม
มามามา
สวัสดีครับครูพี่น้อย ครูพี่น้อยสวัสดีครับ
เนี่ย ทำงานสอนแล้วเหรอพี่
ใช่ครับวันนี้น้อยคือน้อย เซอร์ไพรส์มากใช่ไหมครับเป็นน้อยวงครูน้อยคุณครูสอนครับคืนนี้นะครับ
เห็นไหมน้ำเสียงแบบเห็นน้ำเสียงไหมถ้าอย่างนี้คุณใช้เสียงกันผิดนะ
ตะเบงไป
ตะเบงไปตะเบงกลายเป็นตะแบงมาร
ทีนี้
มึงมาเคลียร์ตะเบงมากูดีวะ
ตะเบงกับตะเบงไง
อันนี้ถือว่าเข้าใจ
นี่เหมือนตะโกน
ถูกต้อง
แต่พูดโอ้โหนุ่มมาก
พี่น้อยครับ
ครับผม
ทั้งสี่ท่านเนี่ยคือว่า วันนี้เขาอยากให้พี่น้อยเนี่ย
นี่เบาทั้งคู่กูไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ มึงก็ไม่ต้องเบาแบบพี่น้อยเขา
สอนกันรู้เรื่องเหรอวะ
เอางี้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวเราเริ่มเรียนเลยไหม
ได้ดิ
ครับครับ
เพราะว่าบทแต่ละบทที่ครูพี่น้อยรับเนี่ยบทไหนยากสุดครับพี่
ยากสุดนะครับยากสุดนะครับบทตลกครับบทดราม่ามันง่ายครับแต่บทตลกนี่มันยากมากนะครับผมไม่มีทางที่จะออกรายการเหมือนน้องๆได้ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าปกติบทตลก
สตูอื่นยังเสียงดังกว่านี้อีกนะ
พี่เขาเป็นคนนุ่มนวลไอ้เวรนะ
ไอ้ตั๊กเอาไงตั๊กเขากลับเลยไหม
ไม่ไม่ไม่
คุณตั๊ก
ดีดีดี
เวลาพี่เล่นเล่นตลกช็อต
เวลาตลกก็ต้องมีลูกช็อตเวลาเราช็อตก็จะช็อตแบบตลกเราก็ไม่รู้ของของครูพี่น้อยเนี่ย
เป็นยังไง
จะให้สะดุ้งแบบไหนช็อตแบบไหนครูพี่น้อยครับเดี๋ยวผมเล่นในสไตล์การช็อตของผมกับพี่หลุยก่อนนะครับเฮ้ยพี่หลุย
อะไรวะ
เมื่อเช้าพี่รีบใช่ไหมเนี่ย
รู้ได้ไง
ผมเห็นมาถึงสตูปุ๊บพี่หยิบเอาสบู่มาถือมือ เอาสบู่มาถูหมู เอาสบู่มาถูหม้อ เอาสบู่มาถูมือถูกแล้ว ประมาณนี้ครับครูน้อย
รู้แล้วครับว่าต้องเล่นยังไงครับ
คือการช็อตแบบนี้ถ้าเป็นในแนวหนังเส้นหนังเนี่ยทำเงินไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่แน่นอน ไม่ทำเงินแน่นอน
เดี๋ยวเราจะสอนความช็อตให้ได้นะครับโอเคครับ
คุณคุณคุณลองลองเล่นกับพี่น้อย
คุณวิลาครับเมื่อเช้านี้เชื่อไหมผมเปิดวิทยุผมเปิดฟังเพลงไวยเพชรตัตพุทธ เอ้าพอพอพอไฟทีไวยพุทธเพชรสุพัฒน์
รัชพลชัด ชัด
ฮะดูสิแล้วผมอีกอีกคนหนึ่งเปิดไวยพุทธพุทธพึม
ชัด
ก็อ๋อแสดงว่าช็อตแบบมีลีลาแบบมี step
ใช่
ถูกต้องคุณลอง
ก็มีหลายรูปแบบนะครับ
อย่างเสื้อ
yes เฮ้ย เมื่อกี้อะไร
อันนี้เขาเพิ่มเพิ่มเลเวล คือยกขา
อ๋อนี่ช็อตช็อตด้วยกันใช่ไหม
ถูกมันมีการ
อย่างเสื้อ
yes
กางเกง
yes
รองเท้า
ทำไม
กางเกงใน
ขอบย้วย เอ๊ะตัวเตะตกสำรอบแล้วนะ เขาไม่ชอบอะไรผมหรือเปล่า
ผมบอกเลยว่า acting แบบนี้หนังของคุณ มีพันล้านผมพูดแค่นี้
อย่างเงี้ยฮะ
บางทีความช็อตมันต้องมากกว่าช็อตครับ
ถูกต้อง
ช็อตต้องมากกว่าช็อตนะครับครูน้อย
ต่อไปหนังผี อ่า เวลาคุณเจอผีอ่ะที่คุณเล่นอะเจอหนังผียังไง
สมมตินะ
เจอผี
สมมติพามาเที่ยวพี่เป็นผีแล้วผมจะเดิน
เฮ้ยนี่มันบ้านผีสิงอะ
เฮ้ยเข้าไป
ครับจานไม่เอา
เฮ้ยเข้าไปเถอะนะเข้าไปก่อนมันจะมีผีที่
ปะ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 
ปะผีหลอก อย่า
อย่ามาลองจะมาลองกันเลยกลัวแล้ว
เฮ้ยไอ้ผีอย่าไปหลอกเขาเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อน
ตี
ประมาณนี้นี่เป็นตัวตลก
เมื่อกี้พี่น้อยพี่น้อยพี่ พี่น้อยเห็นการแสดงเมื่อกี้แล้วรู้สึกยังไงพี่
กลัว
แย่มากเลยครับ
แย่มาก ไม่ไม่สามารถทำเงินแน่นอน
พี่นุ้ยเล่นเต็มที่แล้วนะ
นี่กลัวยังไม่สุดอีกเหรอเนี่ย
ถ้าสมมติเจอผีล่ะพี่ทำการแสดงให้ดูนิดนึงถ้าเจอผีเอาคุณคุณพอเป็นผีได้ไหม
เป็นผีผีแบบไหน
เอเลี่ยนเอเลี่ยน เอเลี่ยน
เอเลี่ยนหรือว่ากระสือก็ได้
เป็นเอเลี่ยนฮะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนมาห้าสี่สามสองเอเลี่ยน
อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้บังเอนะครับอยู่ที่ร้าน
ไอ้แจ๊ดเขากำลังมามันจะเอาบังเอมาเพื่อ เอเลี่ยนมา
อ๋อได้
เอเลี่ยน
ฟิลมา
ไม่มีเสียงนะครับแค่กลัวๆนะครับใช้สายตาแล้วก็ร่างกายนะครับแล้วก็ แจ๊ดมาเลย
พี่ผมว่าพี่เล่นนานไหม
กว่าจะล้มได้กูปวดกรามที่บ้านเลย
ถือว่าโอเคต่อไปฉากโกรธ
ไม่ครับฉากกลัวกลัวมีมากกว่านี้นะครับไม่ใช่แค่แบบ soft นะครับกลัวมีว่ามันมีหลายสไตล์ใช่ไหมครับมี soft มีแรงนะครับแบบแรงนี่ก็จะเป็นง่ายๆเหมือนหนังผีที่เราดูกันเวลาเราเห็นตู้เย็นนะครับเปิดมาดูตู้เย็นกินนมนะครับเปิดมาเปิดปิด ปิดตู้เย็นแล้วเห็นผี แล้วเราก็ฉากแรงก็จะมาเราก็จะแบบดื่มนมปิดตู้เย็นเห็นผี
นี่เขาแสดงอยู่
คุณจะดูฉากนี้ไหม
เอออยากรู้อยากรู้
คุณจะดูฉากนี้ไหม
เปิดตู้เย็น
โอเคพร้อมไหมฮะ
ใครอยาก
คุณแจ๊ดคุณแจ๊ด
แจ๊ดผี แจ๊ด เป็นผีอะไรดี
ซอมบี้นะครับซอมบี้
ซอมบี้
โอ้ดี
ซอมบี้นะครับ
ตู้เย็นดื่มนมเปิดตู้เย็น ดื่มนม ปิดตู้เย็น
เอ้ยเมื่อกี้เตะอันนี้ต่อยแล้ว
อันนี้เข้าถึงบทบาท
โอ้เฉียบขาดเลย
ต่อไปบทโกรธฉากโกรธครับครูพี่น้อยนี่คือสามารถให้คุณแบบเข้าถึงบทโกรธได้
ได้
คุณเป็นลูกน้อง
ในแก๊งมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ได้ครับท่าน
เฮ้ยนายมา
พอดีว่าพวกผมมากัน
ได้
ใหม่ๆครับผมยังไม่ทราบว่าผมควรจะทำตัวไงครับนาย
ทำตัวง่ายๆแล้วไปห้ามใจทำตัวยังไงไว้ ห้ามสูบบุหรี่นะไว้นี่มันรายการทีวี โอเค
ขอโทษนายนะครับผมไม่ทราบ
กูชื่อชิโก้ไว้มาเฟียไว้มามาเมียพร้อมหรือยังนะโอเคสถานการณ์คือว่า เรากำลังขึ้นลิฟต์ใช่ไหมแล้วมึงเป็นลูกน้องกูนะเว้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่ากูขึ้นลิฟต์กับภรรยาของกูนะเว้ยไปชั้นเก้าสิบเก้าไว้บ้านของกูมีใครคนหนึ่งจับก้นกูไม่ใช่ภรรยาของกูไม่แน่ไม่มีทางกูรู้ว่าภรรยาของกูจับก้นกูเป็นยังไงเข้าใจไหมหลังจากวันนั้นเนี่ยกูก็สงสัยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น กูก็เลยมาหาพวกมึงเนี่ยนั่งลงฟังกูเหมือนลูกน้องของกู เข้าใจไหม แล้วกูก็บอกว่า กูอยากรู้ว่าคืนนั้นเนี่ยที่กูเนี่ยขึ้นลิฟต์เนี่ยนะขึ้นลิฟต์กับภรรยาของกูแต่มีมึงคนหนึ่งมาจับก้นกู ใคร จับก้นกู ใครจับก้นกูในลิฟต์
เฮ้ยพี่ไปครับพี่ไป
ไม่ไม่ใช่ผมครับ ผมคงไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกครับ มึงหรือเปล่า บอกมาสิ
ไอ้แจ๊คมึงก็คน
มึงเนี่ยนะมึงอะ
แจ๊ด
ผมอยู่กับนายมาหลายปีนายก็ผมจะทำอะไรหรอครับนายดูแล้วกันว่าใครที่เชื้อชาติและบุคลิกหน้าตาคล้ายๆนาย คนนั้นแหละครับ
เองกำลังพูดว่ากูจับก้นกูกูเองเหรอวะ
ไม่ใช่คำนายครับ ในเนี้ย มีคนเป็นฝรั่ง
นายครับผมโดนใส่ร้ายฮะ
ครับใส่ร้ายแปลว่า
ผมจะบอกให้นะครับเจ้านายเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยผมรู้ฮะว่าใครเป็นคนทำ
ใคร
นี่ฮะ
หลุยมึงจับก้นกูเหรอวะ
ทำทำไมวะ มึงทำอย่างนั้นทำไม ไอ้หลุยมึงหาเรื่องตาย
ตายแน่แล้วก็ตายแน่เลยกูเนี่ย
มึงทำทำไมไอ้หลุยมึงทำทำไม มึงทำทำไม เฮ้ย
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
มึงมีหมาเปล่า มึงมีหมาเปล่าแต่มึงจับก้นของกูต่อหน้าภรรยาของกูผมเข้าใจไหม
คือผมเห็นตูดเจ้านายมีสิวครับผมจะลองลูบๆดูครับ ให้อภัยผมด้วยครับเจ้านาย
เพื่อที่จะรู้ความจริงมึงต้องมึงทำให้กูดูว่าวันนั้นมึงจับมึงกูยังไง
ให้ผมทำให้ดูแล้วครับแต่ผมไม่ได้เจตนาครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับเจ้านายผมก็อยู่ข้างหลังเจ้านายอย่างนี้แหละครับพอผมอยู่ข้างหลังเอ๊ะตูดเจ้านายอ่ะกลมมากเลยฮะเอ๊ะนี่ใช่ตูดหรือเปล่าผมก็เลยพิมพ์พี่ดูว่าโอ้โห
เฮ้ยไอสัตว์นี่สรุปหนังเกย์เนี่ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ